เหมือนเราไม่มีอะไรมาเลยใช่ไหม ตอนฉันอายุสิบแปดฉันมีเงินฉันมีเงินเป็นล้านแล้วดิ อืม แต่เขามาตัดสินแล้วว่า คือถามกันว่าอายุตอนคุณสิบแปดคุณทำอะไรไม่เนอะวะคุณถึงมากล้าว่าให้เราขนาดนั้นสินะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห เอฟ ซี ทุกท่าน สังเกตไหมครับ ใครน้อหายเงียบกริบจากโซเชียลไปเลยนะครับ หลังที่โดนหมายศาลเข้าเต็มกระบาลนะครับ เต็มเต็มกระบาลเลยนะครับ หายเงียบกริบจากโซเชียลไปเลย นะครับ จากการด้อยค่าดูถูกบอสบิ๊กนะครับ ทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองสักนิดนะครับ รู้ไม่จริงแต่เสือกรู้มาก แก่ไม่อยู่ส่วนแก่นะครับ แต่กลับมาดูถูกเหยียดหยามบอสบิ๊ก โดยลืมไปว่าตนเองนั้นแค่ไหนนะครับ แต่ยังมีหน้ามาแอบอ้างว่าตนเองเนี่ยเป็นผู้ชี้แนะช่องทางทำมาหากินให้กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ <laughs> มันช่างตลกเหลือเกินนะครับ ตลกร้ายมากๆเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ชายชราผู้เคยประมาทเด็กหนุ่มด้วยวาจาเท็จ ครั้นเมื่อหมายศาลมาเยือน กลับไร้ถ้อยคำที่จะเอื้อนเอ่ยนะครับ หายเข้าไปกลีบเมฆเลย <laughs> นี่แหละครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อันนี้ก็คือ เป็นอุทาหรณ์อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ในการที่เราจะเสพข่าวใดๆก็ตามนะครับ เราอย่าได้เอาตัวเองเนี่ย ตัวของเรานี่นะครับ เข้าไปร่วมกับเหตุการณ์นั้นๆ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของเรานะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน มันเป็นเรื่องของคนอื่น เราเสพข่าวเราต้องมีสตินะครับ ว่าเราเป็นเพียงแค่ เอฟ ซี เท่านั้นนะครับ ถ้าเรา ไม่ชอบเขาก็อย่าไปด่าเขานะครับ แค่เราไม่เข้าไปดูเขาก็พอนะครับ มันจบที่ตัวเรานะครับ เสพข่าวอย่างมีสติ มันต้องเซฟตนเองนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เกลียดได้ไม่ชอบได้นะครับ เกลียดได้ชอบได้ แต่อย่าคอมเมนต์อะไร ที่มันทำให้ตัวเองเนี่ยเดือดร้อนในภายหลังนะครับ อย่าได้กระทำเป็นเด็ดขาดนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เราต้องมีสตินะครับ ชอบใครปกป้องใครก็ตามนะครับ แต่เวลามันมีคดีความมาแล้ว คนที่เราปกป้องเขาไม่ได้มาช่วยเหลืออะไรเราเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว เพราะว่าเราไปด่าเขานะครับ เหยียดหยามเขาเอง เมื่อโดนคดีความเราก็ต้องรับผิดชอบตนเองนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คนหัวล้านคนนี้ก็เหมือนกันนะครับ เขามีอคติต่อบอสบิ๊กนะครับ ทั้งๆที่ตนเองนี่ไม่รู้จริงนะครับ แต่เอาความคิดความมโนของตนเองเนี่ยไปตัดสินเขา หาว่าเขามาแต่ตัวมาเกาะหมอลำหากินในลักษณะนี้นะครับ ทั้งๆที่บอสบิ๊กนี่เขาเป็นคนพาหาทำพาหาเงินในโลกในทางออนไลน์ในทางโซเชียลนะครับเพราะว่าบอสบิ๊กเป็นเด็กหนุ่มรุ่นใหม่เขามีความชำนาญในการหาเงินทางโซเชียลนะครับเขาใช้โซเชียลเป็นประโยชน์กับตนเองนะครับ มันไม่เหมือนกับคนรุ่นเก่าๆนะครับที่เขาหาเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ยมันต้องลำบากนะครับเหงื่อไม่ไหลหยดนี่คงไม่ได้เงินนะครับ แต่ว่าโลกเทคโนโลยีมันเปลี่ยนนะครับโลกเรามันเปลี่ยน เราต้องตามโลกให้ทันนะครับ ส่วนคนแก่ๆคนเก่าๆนะครับมันตามโลกไม่ทันไงสมองมันไม่ทันเด็กคนรุ่นใหม่นะครับ การหาเงินมันก็ผิดกัน กับยุคเก่าๆนะครับยุคโบราณต้องใช้แรงแบกหามแต่ว่าเด็กรุ่นใหม่เทคโนโลยีรุ่นใหม่ เด็กที่เขาฉลาดนะครับเขามีสมองเขาใช้สมองหาเงิน แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวเขาก็สามารถหาเงินได้เป็นล้านๆนะครับแต่คนแก่รุ่นเก่าๆมันตกยุคตกรุ่นนะครับ หัวสมองไม่ทันเด็กนะครับเห็นเด็กมาแต่ตัวคิดว่าเขามีแต่ตัวไม่มีอะไรแท้จริงแล้วสมองเขานั้นเต็มไปด้วยขุมทรัพย์นะครับนี่คือการพลาดของคนแก่คนเก่าๆที่ไม่ทันโลกนะครับจึงไปด้อยค่าเด็กรุ่นใหม่ โลกมันเปลี่ยนนะครับอันนี้คือโลกแห่งความเป็นจริงนะครับไม่ค่อยจะเห็นใครไปแบกหามให้เด็กเหนื่อยนะครับเด็กรุ่นใหม่ ใช้สมองหาเงินนะครับโทรศัพท์เครื่องเดียวก็หาเงินได้เป็นล้านๆนะครับขายของออนไลน์ทำคลิปทำอะไรทำคอนเทนต์ลงโซเชียลนะครับเงินทั้งนั้นนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โลกมันเปลี่ยนนะครับโลกแห่งความเป็นจริง โลกแห่งความเป็นจริงยุคปัจจุบันนี้นะครับ แต่ว่าคนแก่มันไม่ทันโลกไงสมอง ไม่ทันเด็กรุ่นใหม่นะครับหาว่าเด็กนี่ มามีแต่ตัวไม่มีอะไรเลยนะครับ ตาและสมองของเขาไม่ทันเด็กรุ่นใหม่นะครับจึงพลาดด้วยการที่ประมาทด้วยคำใส่ร้ายป้ายสี ที่ไม่เป็นความจริงนะครับ จึงต้องเจอคดีความ นะครับเป็นกรรมของเขานะครับเป็นเจ้าของ เขาเองนะครับเขาเป็นคนก่อกรรมเขาก็ได้รับผลของกรรมนั้นนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นอุทาหรณ์ชั้นเยี่ยมเลยนะครับดูไว้นะครับดูไว้เป็นตัวอย่างเพื่อการศึกษานะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเสพข่าวใดๆก็ตามนะครับเสพเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอย่าลืมว่าเราเป็นเพียงแค่ เอฟ ซี นะครับเราอย่าเอาใจของเราอย่าเอาตัวของเราเข้าไปร่วมเหตุการณ์นะครับโดยการเข้าไปด่าทำให้ผู้อื่นเขาเสียหายนะครับเสียรายภาษี แล้วตัวเรานั่นแหละครับจะเดือดร้อนในภายหลังเช่นเช่นคนหัวล้านคนนี้นะครับเงียบกริบนะครับเจอหมายศาลเขาแล้ว
เหมือนเราไม่มีอะไรมาเลยใช่ไหม ตอนฉันอายุสิบแปดฉันมีเงินแต่ฉันมีเงินเป็นล้านแล้วดิ อืม แต่เขามาตัดสินแล้วว่า คือถามกันว่าอายุตอนคุณสิบแปดคุณทำอะไรไม่เนอะวะคุณถึงมากล้าว่าให้เราขนาดนั้นสินะ แต่มันก็มีบางคนแหละที่โดนหมายศาลไปแล้ว สมมุติ ก็อาจจะมีการ ลบหลักฐานในการใส่ร้ายแต่ว่า ลบข้อมูลไม่มีผลต่อ พวกลบข้อมูลพวก ลบข้อมูลลบ อะไรที่ออกไปจากแอปอ่ะมันออกไปแล้วก็จริงแต่ว่ามันมีมันมีการบันทึกไปแล้วมีการเซฟภาพแล้วก็ออกมาเป็นไฟล์แล้วก็เป็นการบันทึก แล้วก็มันมีหน้ามีตาในคนใส่ร้ายเพราะว่า เพราะว่า บอกตรงว่า ก็ยื่นฟ้องยื่นฟ้องไปหนึ่งคน เพิ่งยื่นฟ้องไปนะหมายศาลน่าจะถึงแล้วมั้งเพราะว่ามันมีอะไรแปลกๆให้ได้ยินเข้าหูเยอะอยู่หมายศาลถึงแล้วล่ะ อืมเพราะผมฟ้องไปคนเดียวไม่ไม่เนี่ยทั้งประเทศอะเคยฟ้องครั้งแรกคือคนเดียว แล้วก็ฟ้องแรง อืม พอข้อหาแบบ ใส่ร้ายป้ายสีแล้วก็นำเรื่องราวของเราไปเผยแพร่สู่สาธารณะโดยที่เป็นเรื่องเท็จไม่เท็จก็จริงไม่รู้แต่ว่า เรื่องกูพูดทำไมอ่ะ